ตอนนี้ก็มาถึงเส้นชายทะเลบางขุนเทียนแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เดี๋ยวไปเที่ยวชายทะเลบางขุนเทียนกันเลยครับ ไปดูธรรมชาติ นะครับ ก็ ไปเลยครับ คนชราพาเที่ยวครับ เดินทางกันเลยด้วยจักรยานนี้ครับ ครับนี่ครับทางขึ้นครับ สะพานรักทะเลบางขุนเทียนครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ นะครับเมื่อลงสะพานมาแล้วครับสะพานปูนที่ข้ามมานะครับ แล้วผมก็จะต้องปั่นต่อตามทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปทางนี้ครับ ด้วยจักรยานคันนี้ครับ เราต้องออกแรงสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความ สนุกและก็ชมธรรมชาติต่อไป เดินทางด้วยจักรยาน ค่าเช่าจักรยาน40 บาทครับเพื่อชมชายทะเลบางขุนเทียน ไปกับคนชราพาเที่ยวครับไปกันเลยครับ อุโมงค์ต้นไม้ครับพี่น้อง แล้วก็สองข้างทางนะครับจะเป็นป่าชายเลนครับ ธรรมชาติครับเย็นมากครับ อากาศดีมากเลยครับ นะครับ จากปากทาง ปากอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ต้นไม้นะครับ อุโมงค์ร่มไม้ครับ ไปจนสุดนี้ครับ 1 กิโลเมตรครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ไปเลย ตอนนี้
มาเที่ยวพี่
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์การเรียนรู้ครับป่าชายเลนนะครับ เราก็ได้โอกาสมาเรียนรู้เพิ่มเติมที่นี่
อ๋อ พาเด็กเด็กนักเรียนหรือยังไง
ครับ อันนี้ก็ไปได้นะครับ ปั่นไปชายเลนครับ ที่นี่ครับ นี่ครับ เป็นสะพานทอดยาวไปไกลมากเลยครับ ไปต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาสุดทางที่ป่าชายเลนแล้วนะครับ อาจจะได้เห็นบรรยากาศป่าชายเลนเป็นอย่างไรครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ จากปากทางเข้ามาเนี่ยนะครับ ปั่นจักรยานมาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็มาถึงสุดป่าชายเลนแล้วล่ะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็พักผ่อนครับ เย็นสบายครับนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสครั้งต่อไปก็จะหาที่สวยๆ ภาพบรรยากาศดีๆครับ มาให้ท่านพี่น้องทั้งหลายได้ชมกันนะครับ ก็ทริปนี้ก็น่าจะพอได้อยู่พักเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งนะครับ ดื่มน้ำดื่มท่า ไว้เจอกันหน้าโอกาสหน้าใหม่นะครับ ไปกับคนชราพาเที่ยวครับ สู้ครับ ที่เห็นเป็นเสากั้นอยู่นี่นะครับ ผมมองดูแล้วจะเป็นเสาปูนนะครับ สูงก็หลายเมตรอยู่เหมือนกันนะตอกลงไปในน้ำครับ ก็จะเป็นกำแพงกั้นไม่ให้คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง ซึ่งฝั่งด้านในก็จะเป็นป่าชายเลนครับ เสานี้จะเห็นกั้นอยู่ประมาณ สามช่วงนะครับ มีด้านหน้าแล้วก็ ตรงกลางแล้วก็ท้ายสุดนะครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นการปลูก เป็นเขาเรียกไม้โกงกางนะครับ เป็นป่าชายเลนไม้โกงกางซึ่งดูแล้วเยอะมากครับ ก็ศึกษาธรรมชาติไปด้วยครับ หาข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่ ผมก็อ่านพอคร่าวๆ แล้วก็ ถ้าท่านอยากทราบก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ สองข้างทางนี้นะครับเป็นสะพานนะครับ แล้วผมก็ได้เดินทางกำลังกลับนะครับ ก็เลยแวะแป๊บหนึ่งครับ ระยะทางก็ไกลอยู่นะครับ สองข้างทางจะเป็นป่าชายเลน หนาตามากครับ เยอะมากเลยครับ นี่ครับ ครับ ก็ สิ้นสุด แค่นี้นะครับ แล้วโอกาสหน้า คนชราจะพาไปเที่ยวต่อที่ไหนไว้เจอกันอีกนะครับ ขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ